สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เนชั่นระวังภัยค่ะ
สวัสดีครับ ครับมาพบกันทุกคืนวันจันทร์ถึงคืนวันศุกร์นะครับตีหนึ่งถึงตีสองนะ
อืม
วันนี้ก็คืนคริสต์มาสอีฟนะ
อ่าคริสต์มาสอีฟนะคะ เราก็เลยมีต้นคริสต์มาสมาอยู่ข้างๆตรงนี้
ครับ อืม
จริงๆ น่าจะเอาถุงเท้ามาแขวนนะ
นะแล้วคืนนี้ก็จะมีซานตาคลอสซานต้าก็จะนั่งรถอ่ากวางเรนเดียร์บนรถ
เออ กวางเรนเดียร์เสร็จแล้วก็เอาถุงเท้าเราไปซักนะ
นะ ใช่เอ้ยไม่ใช่ก็จะเอาของขวัญมาไว้ใส่ในถุงเท้าเรานะครับวันนี้ก็เป็นวันที่
อ๋อ
มีการเฉลิมฉลองกันฉลองฉลองเรียกว่ามีการกินอาหารกันในบ้านในอ่าจริงๆเราต้องมีไก่งวง
อืม ไก่งวงใช่ไหมคะ อ๋อ เขาถือว่าเป็น
มีไก่งวงสักตัวมาตรงนี้ก็ดี
เออ นะกำลังหิวเลย
นะ
ถือว่าเป็นวันสำคัญของคนที่อยู่ในศาสนาคริสต์เลยใช่ไหมคะวันนี้
<laughs> ครับ ครับ ใช่นะก็พรุ่งนี้ก็หยุดแล้วก็หยุดพักผ่อนกันแล้วสำหรับ
ค่ะ
คริสตศาสนิกชน
อื
นะ
ม
ก็วันนี้เด็กนักเรียนโดยเฉพาะนักเรียนโรงเรียนคริสต์ทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
วันนี้เขาฉลองเต็มที่นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้หยุดแล้วก็ที่สำคัญคือหยุดยาวครับ
ยาวยันปีใหม่เลยเหรอคะ
ตั้งแต่ยี่สิบห้าอ่าใช่ยี่สิบห้าธันวาไปจนถึงวันที่สองศุกร์สามเสาร์สี่อาทิตย์ไปเปิดที่วันที่ห้าเลย
ก็คือว่าหยุดแบบนี้ย้ายบ้านเปลี่ยนประเทศได้เลย
ข้ามปีครับ หยุดข้ามปีครับ
นานมากอิจฉาจังเลยเอาคุณผู้ชมคะใครเตรียมหยุดแล้วบ้าง
นะแต่ถ้าโรงเรียนพุทธโรงเรียนวัดโรงเรียนไทยก็ยังทำงานยังเรียนไปก่อน
นี่ไง โรงเรียนวัด ก็เลยงงๆว่าเอ๊ะโรงเรียนวัดก็ทำ
อ่าเรียนไปก่อนจนกระทั่งถึงวันที่สามสิบเอ็ด
ทำกิจกรรมนี้หน่อยๆนะคะตามประสากันไปเพราะว่าอาจจะมีความแตกต่างกันทางด้านศาสนากันบ้างแต่เราก็รู้เอาไว้เพราะว่าตอนนี้เนี่ย
กลับ
ศาสนาทุกศาสนาก็ถือว่าสากลหมดนะก็เข้าถึงกันทุกประเทศเลยนะคะ
อืม ครับ
อย่างต้นคริสต์มาสรวมไปถึงการแต่งกายแบบซานตาคลอสก็ได้รับความนิยมเหมือนกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาธีมนี้เลย
อืม อ่า จะเพิ่งไปบอกสิ
เด็กหญิงเป็นซานตี้คุณผู้ชมคาดหวังแล้ว
อ๋อเหรอ
ตั้งแต่นี่ลอยก็อะไรนะฮาโลวีนโอ้ยผีหลอกเลยคืนนั้น
เรียกว่าแบบรับลูกหมดทุก
ได้ทุกเทศกาลเลยลอยกระทงโอ้เราก็จัดชุดไทยกันมาเดี๋ยวดูคริสต์มาส
เทศกาลเลย ครับ อ้าววันนั้นเอ้ยวันนั้นผมก็ชุดไทยด้วยนะ
ใช่ไหม
ลอยกระทงนะ
เออทุกท่านนี่รอเทศกาลดีนะเราไม่แต่งแต่งตัวตามวันสำคัญวันศาสนาอะไรบ้างเงี้ย
นะ ครับ อืม
เอาแค่เป็นเป็น
เวียนเทียน
เออ
นั่นแหละจะมาเวียนเทียนกันตรงนี้
ใส่ชุดขาวกันมาเลยเลยนะคะ
นะ
อ่ะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นเทศกาลที่เข้าใกล้เข้าเรามาทุกทีแล้วนะคะวันนี้ต้องขอเชิญชวนค่ะทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะถ้ามีเรื่องราวอยากจะร้องเรียนอยากจะเตือนภัยอยากจะแชร์ประสบการณ์หรือว่าอยากจะเล่าในสิ่งที่ฝากบอกต่อๆกันไปหมายเลขโทรศัพท์เดี๋ยวทีมงานขึ้นให้หน้าจอนะคะศูนย์
ครับ อืม ครับ นะ
สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ถึงหกค่ะโทรศัพท์เล่ากันเข้ามาหน่อยว่าเอ๊ะเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมากินไก่งวงหรือเปล่า
ครับ
หรือบางคนอาจจะแค่
อืม
เหนี่ยวไก
ฉลองกันไหม เสร็จจากบ้านแล้วออกไปที่อื่นสถานบันเทิงหรือเปล่าเอาไปต่อกันแล้วก็เออเออหรือว่าไปถ่ายรูปก็สวยนะ
เออ อ่าไปถ่ายรูปที่ไหนกันมาไหม สวยค่ะช่วงนี้
จริงเดี๋ยวต้องต้องให้ไปดูกันซะละ
เอามาฝากกันได้เลยนะคะหรือว่าจะไปฝากไว้ใน
นะ ครับ
Facebook เครือข่ายระวังภัยก็ได้ค่ะ
อืม ครับที่สำคัญนะครับ วันสองวันนี้หลังจากนี้ไปเนี่ยกรุงเทพมหานครรถจะโล่งขึ้นแล้ว
นี่แหละ เป็นความฝันของคนกรุงเทพหลายๆคนที่ไม่ได้เที่ยว
นะสำหรับคนกรุงเทพที่ไม่ได้ไปต่างจังหวัดเนี่ยเป็นความฝันมากนะ
หลอกตัวเองเบาๆนะไม่ได้หยุดเที่ยวก็แบบว่าถือว่าเสพบรรยากาศแบบเงียบๆสงบๆนะคะ
ใช่ ครับ อ่า เราจะพาท่านไปต่อเนื่องกับเพราะว่าเรื่องของหนึ่งเก้าหนึ่งด้วยเพราะว่าเมื่อวานนี้ที่คุยกับผู้การหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ย
โอ้ยเมื่อวานนี้ คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้มีใครดูอยู่หรือเปล่าคะ
อ่า
ถ้ามีเดี๋ยวโทรศัพท์เข้ามาหาเรากันหน่อยค่ะเพราะว่าหลังจากที่ทางผู้การหนึ่งเก้าหนึ่งมานั่งอยู่กับเราตรงนี้นะคะและดิฉันเองก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดหนึ่งเก้าหนึ่งโทรปั๊บ
ครับ อืม เติบ เติบ ติด
รอบแรกโทรไม่ติด
ใช่
เออรอบสองโทรติด
ต้องบอกก่อนว่าโทรแรกโทรไม่ติดนะ
โทรไม่ติดค่ะแต่ว่ารอบสองเนี่ยโทรติดแต่ตืดเดียวแล้วมีคนรับเลยโอ้โหในโลกโซเชียลค่ะวิจารณ์เรากระหึ่มเลยนะ
อ่าโทรไม่ติด ครับ ไม่ต่างคนต่างความคิดก็บางคนเนี่ยก็ก็บอกว่าโอเคเร็วดีแต่ก็มีอีกส่วนืหนึ่งก็บอกว่าเอ๊ะเรามีการ
เอ อ อ ม เตรียมกันหรือเปล่า
เตรียมกันไว้ก่อนหรือเปล่าเพราะว่าผู้การนั่งอยู่ตรงเนี้ยมีการบอกกันไว้ก่อนหรือเปล่าว่าอ่าต้องให้รีบรับนะอะไรยังไงเนี่ยนะครับ
แหม ค่ะ เขาบอกเลยว่าไม่มีนะคะคุณผู้ชมเพราะเมื่อวานผู้การเองก็ตอนแรกอยากจะให้อ่านนี่ภาพเมื่อคืนผู้การจะให้เอาโทรศัพท์ผู้การโทร
ไม่มีนะครับ อ่า อ่าเราบอกว่าไม่เอาต้องเป็นโทรศัพท์เรา
ดิฉันก็บอกไม่เอาถ้าโทรศัพท์ผู้การเขาก็รู้สิคะว่าเบอร์ใครด
ครับ เพราะผิมสอบถามไปแล้วว่าเวลาโทรเข้าไปเนี่ยมันโชว์เบอร์นะ
ฉันก็กดเองเลย อ๋อ
ที่ที่ศูนย์เนี่ยเขาโชว์เบอร์นะว่าเป็นเบอร์ใคร
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเก็บ record ไว้หมดนะ
ใช่ใช่
อันนี้กดให้คุณผู้ชมดูนะคะว่าหนึ่งเก้าหนึ่งโทรออกปั๊บน่ะ
นะ ครับ อ่า
เปิด speaker เดี๋ยวดูนะคะมีช่วงที่ทุกคนหน้าตาตกใจ
ครับ
อ้าว
ไม่ติด
ทุกคนเหวอค่ะโทรไม่ติด
อ้าวไม่ติดครับโทรใหม่
อ่าเดี๋ยวฉันกดโทรใหม่
ครับ
มีคนที่ดูคลิปนี้บอกว่ากดโทรใหม่ไม่เห็นหน้าจอขึ้นเบอร์เลย
อืมอืม
ดิฉันแคปหน้าจอส่งให้ดูเลยนะ
นะ
เออดิฉันอยากให้เห็นหลักฐานจริงๆค่ะ
ครับทีนี้เนี่ยที่ต้องให้ผู้การพูดเนี่ยเพราะว่าเพื่อไม่ให้เป็นการที่ทางนู้นเขาจะนึกว่าเราโทรไปล้อเล่น
อืม ป่วนไหม
อ่าก็เลยต้องให้ผู้การจะเป็นคนพูด
อืม
นะ
แล้วก็ตอนนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าหนึ่งเก้าหนึ่งสำหรับกรุงเทพมหานคร
ครับ อืม
เขามีการปรับปรุงแล้วค่ะ
ครับ
มีการปรับปรุงกันมาก่อนหน้านี้หลังจากที่มีเสียงขรมเลยของประชาชนบอกว่า
อ่า วิพากษ์วิจารณ์
ติดช้า
อ่า
โทรไม่รับ
ครับ
รับสายแล้วโบยให้ไปหน่วยงานอื่นคือบางคนมีประสบการณ์ไม่ดีจริงๆ
อืม ครับ อ่า
พอมาเจอคลิปนี้ของเราเข้าก็เลยคิดว่าเตรียมชัวร์
อืม
ไม่จริงหรอกตืดเดียวติด อยากจะบอกให้รู้ว่าทุกอย่างสดจริงๆนะคะคุณผู้ชมดิฉันเองเคยมีประสบการณ์โทรไม่ติดโมโหมาก
ครับ
ไปบ่นระบายในทวิตเตอร์
อืม อืม
มีท่านตำรวจนายหนึ่ง
ก็มา
ตำรวจชื่อดังนายหนึ่งเข้ามาคุยด้วยเลยเพราะว่าอาจจะแบบอาจจะบ่นหลายอันไง
เห็นไหม บ่นเสียงดัง
โอ้ดิฉันบ่นหลายอันเลย
นะครับ
<laughs> บ่นไปสี่ห้าอันติดๆกันเลยนะคะ
แต่เมื่อวานเราก็พูดอยู่นะเพราะว่าทางผู้การเองก็บอกว่า มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นยามวิกาลแล้วหรือเปล่ามันก็เลยสายมันก็เลยค่อนข้างที่จะว่างอ่าถ้ามันเป็นกลางวันเนี่ย
อื ม ว่าง
ถ้าคุณผู้ชมลองโทรดูอาจจะมีปัญอาจจะยังมีปัญหาอยู่หรือเปล่า
อาจจะต้องรอนิดนึง ค่ะ
นะครับพูดคุยกันได้ครับก็ลองโทรมาคุยกันดูว่ากลางวันวันนี้ฉันโทรไปนี่ก็ยังไม่ติดเลยอะไรอย่างงี้ก็ลองคุยกันดู
เออได้นะ ใช่ค่ะ มาเปิดประสบการณ์ร่วมกันได้นะคะ
นะ ครับ
ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นอันนี้เป็นการทำงานของทาง หนึ่งเก้าหนึ่ง นะคะที่รับเรื่องแล้วก็ส่งเรื่องต่อๆกันไป
อืม ครับ
เมื่อวานนี้เราเอาสถิติหนึ่งมาให้ดู โอ้โห น่าสนใจมากว่าเดือนหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยมีคนโทรศัพท์เข้ามา
อืม ครับ
กี่คู่สาย แล้วก็นับเป็นสถิติใช้ได้จริงกับโทรมาหลอกลวงเท่าไหร่
อ่า ใช่
ปรากฏว่าที่โทรมาแกล้ง โทรมาป่วน โทรมาแจ้งความเท็จหลอกลวงต่างๆเนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งเลยนะคะ
ครึ่งครึ่งต่อครึ่งเลย
อืม
นะครับอืม
คือถ้าโทรจริงสองแสนแกล้งซะแสนหนึ่งอะเยอะนะคะคุณผู้ชม
ครับ อืมนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยทางเจ้าที่ตำรวจเองทางพลตำรวจตรีภานุรัตน์หลักบุญเมื่อวานนี้ที่มาคุยกับเรานะครับเป็นผู้บังคับการกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยวันนี้ได้มีการประชุมทีมวางแผนกันเลยบอกว่าเราจะต้องมีการวางแผนหาวิธีการที่จะติดตามจับกลุ่มผู้ที่โทรมาป่วนแล้วก็ที่ก่อกวนหมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะป้องกันปัญหาที่เกิดขึ้นว่าเออเนี่ยแหละกว่าจะโทรเข้ามาได้โทรติดยากเมื่อวานนี้เราได้คุยกันกับท่านอยู่บอกว่าถ้าหากมีการจับกลุ่มกันจริงๆเนี่ยไปไล่ตามจับจริงๆเลยเนี่ยนะเราเชื่อว่าสื่อเนี่ยพร้อมที่จะช่วยกัน
ค่ะ อืม นำเสนอเลย
เผยแพร่ข่าวให้เลยเพราะว่ามันเป็นประโยชน์กับประชาชนครับถ้าหากว่าออกไปแล้วเนี่ยว่ามีการจับได้จริงๆแล้วเนี่ยเชื่อว่าเป็นการปรามไม่ให้
ใช่ค่ะ โทรเล่น
มีคนอยากจะโทรเล่นอีก
โทรแกล้งโทรเล่นนะคะ
นะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับว่าโทรเล่นไปก็ไม่เห็นมีอะไรเลยตำรวจก็ไม่เห็นจับเลย
เออไม่เห็นผิดกฎหมายตรงไหนเลยเขากำลังทำอยู่ค่ะคุณผู้ชม
อืม เนาะ เออ นะครับ
อ่ะอันนี้เป็นเพจเปรียบเทียบให้ได้เห็นเลยนะคะ
อ่ะ นี่นะเมื่อวานนี้
ว่าเดือนหนึ่งเนี่ยนะคะ มีคนโทรเข้าไปที่หมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ย
ครับ
สองแสนห้าหมื่น สาย
ครับ
โทรเล่น หนึ่งแสนหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า สายแจ้งเหตุจริงๆเนี่ยมีแค่เท่าไหร่เอง
อื ม
เจ็ดร้อยสามสิบสอง
เจ็ดร้อยสามสิบสอง
ที่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆ
ครับ
แล้วที่เหลือล่ะคะ อีกหมื่นกว่าสายเนี่ย
ก็จะมี งานบริการงานเอ่อเรียกว่าเป็นแจ้งเรื่องต่างๆงานบริการเนี่ยเมื่อวานนี้มีโทรมาขอให้เรียกรถแท็กซี่
อืม อ่าคุณป้าท่านหนึ่งบอกว่ายืนรอแท็กซี่นานแล้วเป็นสิบนาทีไม่มีแท็กซี่เลย
อ่า ครับ อืม อืม
ตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งเอารถสายตรวจมารับคุณป้าแล้วไปส่งถึงบ้านนะคะ
อ่า ใช่ไหม ครับ
ให้โอกาสกันหน่อยเนาะคุณผู้ชม
แล้ว ก็มีโทรถามเส้นทางด้วย
ถามทาง
คุณกริ้งออกจากบางนาอยากจะไปนู่นฝั่งธนย่านนู้นบางมดไปไม่ถูกไปยังไง
ไปยังไงคะคุณตำรวจ
โทรไปถามหนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง เออ
คิดไม่ออกบอกหนึ่งเก้าหนึ่ง
คือบางทีมันก็มีเบอร์หมายเลขตรงที่อาจจะให้ถามทางแต่มันไม่รู้ไง
ครับ อ่า ใช่
แล้วก็จำได้แค่นี้ก็เลยโทรไปเบอร์นี้นะคะ
ครับอ่านี่ภาพนี้เป็นเอาซอร์สเป็นเอาซอร์สนะเป็นจ้างทางเอกชนมา
จ้างมาแล้วส่วนหนึ่ง อืม
ช่วยแต่ว่าไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าโทรคุยได้เพราะผู้นี้ผ่านการอบรมมาแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยดูแลด้วย
ค่ะ ถูกต้องถ้ามีเคสที่อาจจะ
นะ
ต้องการความช่วยเหลือ
ครับ
มากหน่อยหรือว่าต้องสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปพูดคุยทันทีนะคะแต่ว่าณขณะนี้เนี่ยมีการเพิ่มคู่สาย
ครับ
เพิ่มพนักงานจ้างที่จะเข้ามารับโทรศัพท์แล้วก็ในระยะที่สองเนี่ยจะมีมากกว่าเดิมขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งเก้าหนึ่งการให้บริการของกรุงเทพมหานครก็จะพัฒนามากยิ่งขึ้นนะคะถ้าใครเจอเหตุก็ลองโทรกันดูติดไม่ติดยังไงบอกเราแต่ขอเป็นเหตุการณ์ล่าสุดนะไม่เอาแบบว่าเนี่ยสามสี่เดือนที่แล้วก็โทรไม่ติดเลยไม่มีคนมาด้วย
อืม ครับ อ่า อ่ะนี่เพิ่งปรับปรุง
อ่าอันนั้นอันนั้นถือว่าเป็นของเก่าที่ตำรวจเขายอมรับว่าปัญหามีจริง
นะ เป็น อ่า เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริง
อืม
แล้วก็ตอนนี้ได้รับการแก้ไขไปบาง
ค่ะ
ไปบางส่วนแล้ว
กำลังแก้ไขอยู่
อ่าแก้ไขไปบ้างแล้วนะ
นะคะก็ต้องให้เวลาให้โอกาสกันหน่อยนะคะ
ครับ อืม
อ่าในช่วงเทศกาลจะบอกว่าเทศกาลสงกรานต์
อ้าว
<laughs> ดิฉันยังอินกับความเป็นไทยอยู่นะ
เพราะช่วงลอยกระทงก็พูดถึงสงกรานต์
เอาไปดูคริสต์มาสนี้ค่ะพูดถึงคริสต์มาสก็จะต้องมีซานตาคลอสนะคะแล้วก็ซานตาคลอสภาพที่นึกถึงก็มักจะเป็นคุณลุงอ้วนๆใส่ชุดสีแดงอ่ามีถุงแล้วก็มา
ครับ ชุดแดง มีหนวดเครา
แจกของขวัญ
อ่า
นี่แหละค่ะการแจกของขวัญหลายคนรอคอยพากันไปที่อุบลราชธานีค่ะที่นั่นเขามีการจัดซานตาคลอสเอาไว้นะคะมาคืนความสุขให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็ให้กับสัตว์ภายในสวนสัตว์ด้วยนี่มีทั้งแซนตี้แซนต้าเลยนะคะแต่งตัวกันมาครบเครื่องเลยทางผู้สื่อข่าวบอกนะคะว่าสวนสัตว์อุบลราชธานีมีการจัดกิจกรรมให้พนักงานสาวสวยใส่ชุดแซนตี้ค่ะส่วนพนักงานหนุ่มหล่อก็มาเป็นแซนต้านะคะพานักท่องเที่ยวขึ้นรถรางเที่ยวชมสัตว์ป่าภายในเขตสัตว์สงวนอุบลราชธานีนะคะก็เพื่อเป็นการต้อนรับกับเทศกาลนี้ด้วยโอ้โห
ครับ
นี่แซนตี้ท้าลมหนาวเลยนะคะเนี่ย ส่วนแซนต้านี่ก็ทำอ้วนเหมือนมากทำตัว <laughs> ทำตัวใหญ่ได้เหมือนมากเลยนะคะก็กิจกรรมนี้จะมี
<laughs>
มีขึ้นจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า
ครับ
ก็คือวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะใครอยู่ที่อุบลหรือว่าเอ่ออยู่แถวแถวใกล้ๆกันก็แวะไปเที่ยวตรงนั้นได้นะคะเพราะว่าซานต้าที่นั่งไปด้วยนี่ไงเด็กๆก็จะใส่หมวกมาด้วยเหมือนกันพาไปชมม้าลายหมีขอเมียแคทยีราฟและก็สัตว์อื่นๆนะคะซึ่งนักท่องเที่ยวก็ร่วมกันป้อนอาหารสัตว์ป่าได้พร้อมกันกับยังแจกขนมให้เด็กๆป้อนตัวเองด้วยนะคะก็สนุกสนานแล้วก็เข้ากับเทศกาลดีค่ะ
อืม ครับ แหม เห็นไหม ไปต่อกันเลยว่าหลังจากคริส คริสต์มาสเสร็จแล้วก็ไปปีใหม่
อืม
ปีใหม่ก็จะมีเรื่องของการ มอบกระเช้าของขวัญ
โอ้ทุกปีนะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็ออกมาตรวจสอบกันครับ เพราะว่ากระเช้าของขวัญที่มีการจำหน่ายในห้างสรรพสินค้าเนี่ยเห็นกันมากมายเลยเนี่ย ก็สุ่มตรวจกันว่ามันจะมีเรื่องของอาหารแต่ละประเภทเนี่ยที่ใส่เข้าไปในกระเช้าหมดอายุหรือเปล่านะครับ
ค่ะ มีแอลกอฮอล์ไหม
อะแอลกอฮอล์เนี่ยไม่มีละช่วงหลังเนี่ยจะไม่ค่อยมีละ
อ่า ห้ามแล้วนะคะ
นะครับ วันนี้พาไปที่พิษณุโลกครับ ไปดูที่วันนี้ทางเภสัชกรผู้เชี่ยวชาญนะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ คุณ สุริยะวิริยประสิทธิ์ก็ออกมา ไปเดินตรวจสอบกันเลยนะครับร่วมกับทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลกสำนักงานการค้าภายในของจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็ทางสำนักงานสาธารณสุขนะครับเดินทางไปตรวจสอบกระเช้าของขวัญที่ห้างสรรพสินค้าแล้วก็ร้านค้าต่างๆที่นำกระเช้าเนี่ยครับมาวางขายนี่นะตามในภาพนี้เลยนะครับก็เดินทางไปตรวจกันดูก็มีประชาชนก็มาเรียกว่ามารอซื้อของกันมากมายนะครับทางเจ้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบก็ไปพบว่าในสินค้าที่ ตรวจสอบของห้างห้างหนึ่งนะครับที่ทางถนนบรมไตรโลกนาถเนี่ยนะครับเจ้าที่ได้สำรวจพบว่ามีกระเช้าของขวัญที่นำมาจำหน่ายแล้วก็สุ่มตรวจเป็นวันที่ผลิตแล้วก็วันหมดอายุนะครับแล้วก็พร้อมด้วยไปตรวจดูสภาพของสินค้าเนี่ยดูว่าในกระเช้าเนี่ยสภาพมันสมบูรณ์หรือไม่อย่างไร มี ตรวจแม้กระทั่งว่ามันมีฝุ่นเกาะหรือเปล่ามีอะไรเปล่า
ค่ะ
ดูความเรียบร้อยนะครับก่อนที่จะเดินทางไปตรวจห้างสรรพสินค้าต่างๆแต่ก็ ยังไม่พบว่ามี
อืม
เรื่องของสินค้าที่หมดอายุมาขายนะ
ค่ะ
เรียกว่ายังผ่านไปของพิษณุโลก
กระเช้าเนี่ยเขามักจะจัดกันแบบว่าส่วนใหญ่นะแบบใหม่ๆหน่อย
ใช่
แต่ก็ต้องดูเรื่องของว่าบางทีกระป๋องที่หันมาด้านหน้าเนี่ย
ใช่ ครับ
ด้านหลังบุบไหม
อืม
เออ หรือว่ากล่องต่างๆที่แออัดยัดเยียดกันเข้ามา มีรูรั่วหรือว่ามีรอยต่างๆหรือเปล่า
ครับ
ยังไงก็ส่องกันดีๆนะคะ
อืมคือสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีการต้องบอกตรงๆนะว่ามีจริงๆเพราะว่าเคยเจอสมัยก่อนเนี่ยก็จะแบบว่าเอาของที่ใกล้ๆจะหมดอายุอ่ะก็
อื มใช่ๆๆ
มันขายไม่ได้แล้วนี่เออมันขายขายวางในเชลฟ์ก็วางยากเพราะว่าคนไม่ค่อยซื้อเห็นว่าใกล้หมดอายุก็ไม่ซื้อก็จะเอามาใส่กระเช้า
เอามาจากกระเช้าเลย อืม ค่ะ
แล้วก็ขายแต่เดี๋ยวนี้ดีขึ้นเยอะเพราะว่ามีการตรวจกันอย่างเงี้ยมาสองสามปีแล้ว
ซึ่งตอนนี้เขาบังคับแล้ว คือบางที่เนี่ย ถ้าอย่าง เอ่อ ห้างในกรุงเทพที่ ที่เห็นใกล้ๆเราเนี่ยนะคะ
ครับ
ไอ้ตัวใบที่อยู่บน บนกระเช้าเนี่ยจะเขียนว่าสินค้านี้
อืม อ่า
ผลิตวันนี้หมดอายุวันนี้ให้เราได้เห็นก่อนที่จะเลือกซื้อเลยนะคะ
อืม ใช่ อ่ะ เพราะฉะนั้นดูให้ดีครับเวลาไปเลือกซื้อกระเช้านะครับเพราะว่าสินค้าต่างๆเนี่ยมันจะ ไอ้ตรงหมดอายุมันอยู่ข้างล่างอ่ะมันอยู่ด้านล่างบ้างด้านหลังบ้างด้านใต้บ้างมันมองไม่เห็นหรอกนะถ้ามีอย่างที่คุณกริ้งบอกเมื่อสักครู่ว่ามีใบเขียนไว้ว่าหมดอายุเมื่อไหร่ยังไงเนี่ยก็จะดีมากนี่นะ
อืม บางทีมันดูยาก ใช่ใช่ ใช่ค่ะนี่ไงเดี๋ยวนี้เขาเริ่มมีบอกกันแล้ว
นี่นะ อ่า
ราคาเท่าไหร่แต่ละชิ้นรวมกันแล้วกี่บาท
ครับ
ลดเหลือกี่บาทนะคะ
นะ
ก็อย่าถึงขั้นต้องให้มีคนมารีวิวเหมือน
<laughs>
คลิปสังฆทานที่พระท่านนำมารีวิวนะคะ
ครับ อืม
เอออันนี้เรานำเสนอไปยังเก็บตกเย็นเอามาเล่นไปนะ
นะ
โอ้โหหลายคนชื่นชอบเดี๋ยวให้ทีมงานลองหาดูก็ได้เล่นแล้วใช่ไหมคะ
ครับเอ้ยเคยเล่นแล้วนะเออใช่ใช่เหมือนเหมือนจะเคยเล่นนะอืม
เออที่พระเปิดสังฆทานมาแต่ละอย่าง
ครับ ใช่เปิดสังฆทานมา
ใช้ไม่ได้เลยนะคะอะยังไงก็อยากจะให้คนได้รับมีความสุข
อืม
ผู้ให้ก็มีความสุข ผู้ได้รับก็แฮปปี้ก็ต้องเลือกของที่ดีกันหน่อยค่ะ
ครับ อ่ะ
พูดถึงช่วงเทศกาลแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ขาดไม่ได้เลยเมื่อกี้เราก็พูดถึงการไปถ่ายรูปกับไฟ
ครับ อืม
ต้นคริสต์มาสอาสวยๆก็มักจะมีการ
สวย มากตอนนี้ตามห้าง
นี่ไงนี่ไงเขาจะมีการประดับไฟเหมือนกันนะคะ
ร้านสรรพสินค้า อ่ะอันนี้ไม่ได้เปิดไฟเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้เปิดแต่ว่า ชี้ให้ดูคุณผู้ชมค่ะมันก็จะมีไฟเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ นะเดี๋ยวนี้ไฟไม่ธรรมดานะทำเป็นรูปดอกกุหลาบ
เออ ดอกกุหลาบด้วย ซึ่งมันก็จะมีสายมีขั้วต่างๆเดี๋ยวให้ทีมงานช่วยซูมเข้ามานะคะ
ครับ นะ
มีทุกที่ค่ะ เดี๋ยวนี้สวยงาม
เอานิ้วบังอ่านะครับนี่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 
ประดับกันทุกห้างเนี่ยนะคะ อันนี้คือหลอดไฟ แต่หลายคนนั้นอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าไฟเหล่านี้ถ้ามันไม่ปกติหรือว่าต่อไม่ถูกตามมาตรฐานเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้
ครับ อืม ครับ
เดี๋ยวเป็นยังไงไปติดตามรายงานพิเศษชิ้นนี้กับคุณแมรี่แบรดลีย์ค่ะ
ในช่วงสิ้นปีนะคะก็จะมีเทศกาลวันคริสต์มาสหรือวันปีใหม่ค่ะซึ่งจะใช้ไฟตกแต่งต้นคริสต์มาสหรือตามสถานที่ต่างๆนะคะเพื่อให้เกิดความสวยงามแต่อุปกรณ์การตกแต่งเหล่านี้นะคะย่อมมีอายุการใช้งานค่ะที่ผู้ใช้นั้นคาดไม่ถึงว่ามีอันตรายอย่างไร การประดับประดาไฟหลากสีเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสต่อเนื่องไปยังปีใหม่ซึ่งเป็นเทศกาลแห่งความรื่นเริงสร้างสีสันให้กับหลายพื้นที่โดยเฉพาะตามเมืองใหญ่ๆไม่เว้นแม้กระทั่งตามบ้านเรือนต่างๆซึ่งนิยมจัดแต่งประดับไฟแต่ท่ามกลางความสวยงามนั้นแฝงไว้ซึ่งอันตรายหากไม่ระวังอาจเกิดไฟช็อตหรือไฟดูดนำมาสู่ความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินได้
โดยปกติที่ออฟฟิศเราอะค่ะก็จัดกันอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเทศกาลรื่นเริงสำหรับทุกปีอยู่แล้วแล้วก็เราจัดคริสต์มาสเนี่ยโดยปกติเราก็จะจัดตั้งแต่ประมาณสักสิบห้าธันวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะถึงสิบห้ามกราคือเราจะสร้างบรรยากาศให้พนักงานนะคะว่ามันถึงเทศกาลแห่งความสุขมาแล้วอะค่ะที่เราใช้การดูแลกันก็อย่างน้อยก็ห้าปีนะคะเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะเก็บรักษาโดยที่หลังจากที่ใช้งานเสร็จเนี่ยเราก็เก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยอะค่ะเพื่อที่ไว้ใช้ในปีหน้า
การเลือกใช้อุปกรณ์ไฟประดับต้องคำนึงถึงความปลอดภัยอุปกรณ์ที่นำมาใช้ต้องเหมาะสมกับการใช้งานสายไฟที่ผลิตเพื่อใช้ภายในอาคารไม่ควรนำมาใช้ภายนอกอาคารเพราะเมื่อเจอแดดหรือความชื้นฉนวนสายไฟจะปริออกเหลือเพียงสายทองแดงอาจกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟดูดหรือไฟช็อตนำมาสู่การเกิดเพลิงไหม้ได้
ไอ้ฉนวนเนี่ยทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้ทองแดงซึ่งอยู่ข้างในสายสองสายเนี่ยมาแตะกัน ถ้าทองแดงสองเส้นเนี้ยตรงนี้ก็มีทองแดงนะแตะกันเมื่อไหร่ไฟฟ้าจะลัดวงจรทันทีแล้วทำให้เกิดไฟไหม้
ไฟประดับเหล่านี้ไม่ควรใช้งานต่อเนื่องกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะจะทำให้เกิดความร้อนสูงนำมาสู่การหลอมละลายของลวดทองแดงภายในสายไฟจะทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้ได้
สายไฟเนี่ยถ้าเราจะนำมาใช้ใหม่เนี่ยสิ่งที่เราต้องดูคือเราต้องตรวจรอยฉนวนเนี่ยมีการฉีกขาดไหม เราต้องนำไฟทั้งหมดเลยคริสต์มาสมาวางแล้วเราค่อยตรวจพอจะ inspect ทีละนิ้วตารางทีละทีละนิ้วละนิ้วละนิ้วมองไปเรื่อยๆมองไปเรื่อยๆแล้วหมุนไปเรื่อยๆว่ามันมีรอยแตกหักไหมถ้ามันมีรอยแตกหักก็หมายความว่าสายไฟนั้นเก่าแล้วเนี่ยถ้าเราถ้าเราขยับสายไฟอย่างเงี้ย แล้วมันเกิดการแตกหักก็คือว่าสายไฟนั้นน่ะฉนวนเก่าแล้วเราเอามาใช้ใหม่ไม่ได้ต้องโยนทิ้งถ้าเรายังใช้อยู่ก็หมายความว่ามันสุ่มเสี่ยงต่อการที่สายไฟสองเส้นที่มันจะมาแตกกันแล้วก็ช็อตลัดวงจรถ้าเรามาสำรวจดูว่าหลอดทุกหลอดที่ติดที่ที่เราต่ออยู่เนี่ยหลอดอยู่ในสภาพดีหรือเปล่าขั้วหลอด กับตัวฐานหลอดฐานหลอดนะฐานหลอดกับกระจกที่หุ้มไส้หลอดไว้กับฐานเนี่ยต้องอยู่ในสภาพที่แข็งแรงไม่แยกออกจากกันแล้วตัว ขั้วหลอดเนี่ยที่จะขันเข้าไปในในในฐานหลอดเนี่ยต้องแน่น ปลั๊กตัวผู้และนี่คือปลั๊กตัวเมียเราต้องเชื่อมกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่พอเราเสียบไปปุ๊บมันหลวม
อืม
ใช้ไม่ได้เลยนะ ห้ามเสียบเด็ดขาดถ้าเราเสียบไปปุ๊บมันหลวมปุ๊บเนี่ยเกิดอะไรขึ้น กระแสไฟฟ้าเนี่ยมันจะวิ่งผ่าน จากเต้ารับตัวเมียมายังเต้ารับตัวผู้ในเมื่อมันหลวมปุ๊บมันจะมีความต้านทานสูงแล้วมันจะเกิดความร้อน
อ๋อ
ถ้ามันเสียบต่อเนื่องไปเรื่อยๆตรงนี้มันจะค่อยๆละลาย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 
อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วจะทำให้สายตรงนี้เสียเต้ารับนี่ก็จะเสีย ดังนั้นเราก็จะเกิดไฟไหม้ได้
ประชาชนที่นิยมไปชมความงามของไฟประดับตามสถานที่ต่างๆต้องพึงระวังถึงความปลอดภัยไม่ควรเข้าไปใกล้สายไฟมากนักเพราะบริเวณนั้นอาจมีไฟรั่วหรือไฟช็อต ซึ่งอาจนำมาสู่ความสูญเสียได้ บุญมีหยุบแก้วถ่ายภาพแมรี่แบดลีย์เนชั่นทีวีรายงาน
อืมอย่าวางตากแดด
ครับ ต้องระวังมากสำหรับท่านที่ชอบเปิดไฟเอาไว้บางทีเนี่ยอยากจะให้มันสวยก็เปิดไฟไว้หน้าบ้านบ้าง
เออเมื่อ ค่ะ ทั้งวันนี่ไงนี่ไง อย่างอย่างอันเนี้ยเป็นเป็นหลอดธรรมดาที่ไม่มีอะไรครอบแล้ว
นะ อืม
นะคะเห็นพี่ได้บอกว่านี่เขาขายกัน
ขายกันมัดหนึ่งเนี่ย
นี่ค่ะคุณผู้ชมแบบนี้
สามสิบบาท สามสิบบาทก็มีสักประมาณสิบดวงสิบห้าดวง
เออ ค่ะ
เวลาเราเอามาพันกับต้นอย่างเงี้ยครับก็ใช้ประมาณสักสองมัดสองมัดก็หกสิบบาท
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่แพงเท่าไหร่
แล้วหกสิบบาทที่มันปลอดภัยไหมคะ
นั่นแหละก็ก็ ปลอดภัยอยู่นะถ้าใช้ภายใน
อื
บอกแล้วว่าเมื่อกี้ที่อ่านในรายงานก็บอกแล้วว่ามันจะต้องดูด้วยว่าอุปกรณ์ที่เอามาติดเนี่ยใช้ภายในบ้านหรือว่าใช้ภายในนอกภายนอกบ้าน
ม ค่ะมันก็จะมีความคงทนแข็งแรงต่างกัน
ใช่เรื่องของสายไฟ
อืม
นะโดนแดดโดนฝนนะครับ
ค่ะ ก็บาง คือถ้าเป็นตามห้างร้านเนี่ย เขาก็มีมาตรฐานของเขาอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นภายในบ้านเนี่ยบางทีไม่รู้ไง
ใช่ อืม
อาจจะเอาไปวางไว้หน้าบ้านสวยๆงามๆก็อาจจะเกิดอันตรายได้ ยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ครับ มีสายจากคุณผู้ชมทางบ้านโทรเข้ามาแล้วอยากจะคุยเรื่องของโดนขโมยรถนะจักรยานยนต์โดนขโมยแถวแถวถนนสันติธรรมเมืองเชียงใหม่เลย
อ๋อ ค่ะ
นะครับไปคุยกับคุณแทนทัศน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับอ่าเป็นยังไงครับจักรยานยนต์ไปโดนขโมยที่ไหนครับ
เออแถวสันติธรรมครับ
ที่เชียงใหม่เลยเนี่ยนะครับ
ใช่ครับที่เชียงใหม่ครับ
อืม คุณ
ค่ะ
อ่าแทนทัศน์โทรมาจากเชียงใหม่เลยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
อืม
อืม
จอดไว้แถวไหน เออเป็น เป็น เป็นยังไงคะ เป็นวัดหรือเป็นยังไงอะคะ
เป็นเอ่อเป็นห้องพักครับเป็นห้องพัก
อ๋อ หอพัก
อ๋อ
ใช่ครับ
นะคะ ก็คือจอดไว้หน้าหอพักตามปกติเลย
ใช่ครับใช่ครับ
อืม จอดมาอยู่มานานหรือยังคะแถวนี้
เออคือผมขี่ขึ้นมาเที่ยวงานที่เชียงใหม่ครับขี่มาจากพัทยาครับ
ค่ะ โอ้
อืม
เป็นรถจักรยานยนต์อะไรคะเนี่ย
ครับผม เอ่อแลมเบต้าครับ
อ๋อ
อืม เป็น
ครับผม
อารมณ์เหมือนเวสป้าอะไรประมาณนั้น
รถใหญ่ เออ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า ค่ะ
อ่า แล้ว
ครับผม
ครับ ไปหายังไงครับ
คือหาตอนช่วงเช้าวันที่ยี่สิบเอ็ดครับประมาณช่วงเจ็ดโมงห้าสิบครับครับ
ค่ะ
มีเอ่อมีผู้มีคนร้ายสองคนนะครับขี่มอเตอร์ไซค์เอ่อสกูปปี้ครับเข้ามาเข้ามาเอ่อเข็นเข็นออกไปจากเอ่อจากห้องพักอะครับ
ครับ
อ๋อ คือเขาไม่ได้ ไม่ได้ขับออกไป คือสตาร์ทไม่ได้ใช้วิธีเข็นไป
ใช่ครับใช่ครับเข็นไปประมาณสักห้าสิบเมตรนะครับห้าสิบเมตรดูจากห้องตามหอนะครับประมาณห้าสิบเมตรแล้วก็ไปไปสตาร์ทติดตรงตรงข้างหน้าหอครับประมาณห้าสิบเมตร
ค่ะ อ๋อ
เลยจะหอพักไปประมาณห้าสิบเมตรครับ
Lambretta คันฟ้าเนี่ยนะคะ
ใช่ครับคันขาวฟ้าครับมันเป็น
ฟ้าขาวนี่ครับอืม
ค่ะเอ๊ะ
ของของฝรั่งครับของของเป็นฝรั่งชาวชาวอังกฤษครับ
เออๆ ค่ะ
ครับผม
เขา เรารับซื้อต่อมาเหรอคะ หรือยังไง
เออฝรั่งชาวอังกฤษนี่เขาขี่รถอยู่ในกลุ่มเดียวกันครับเขาบินบินมาจากอังกฤษมามาเที่ยวงานเนี้ยครับ
อืม อ๋อคือไม่ใช่รถของคุณแทนทัศน์
ใช่ครับใช่ครับเพราะคือผมผมรับผิดชอบดูดูแลเขาอยู่เพราะว่าเขาคุย
อืม
อ๋อ
ภาษาอังกฤษกลัวจะไม่เข้าใจอะไร
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ
โอ้โฮ
ครับผม
แล้วก็มากันเป็นกลุ่มไหมคะ
ใช่ครับมาเป็นกลุ่มครับ
มีคันเดียวเหรอคะที่ถูกขโมยออกไป
เออคันเดียวครับผม
ที่เราจอดรวมกันไว้เป็นกลุ่ม Lambretta ประมาณกี่คันคะ
ประมาณสิบคันครับ
สิบคันแต่หายไปคันเดียว
สิบคัน
ทำไมเลือกคันนี้อะคะ
คือผม
ดูจากการคาดเดาแล้ว
มันมองแล้วน่าน่าจะเอาง่ายด้วยครับ
อื
น่าจะเอา
ม
อืม
ง่ายแล้วก็เออรถเขาค่อนข้างที่จะแบบสวยครับแต่งมีมีชุดแต่งอะไรเงี้ยครับ
คลาสสิก เออ
อืม
ครับผม
เนี่ยดูจากกล้องวงจรปิดแล้วยังว่าสวยเลยนะ
เนอะสวยแล้วเด่นกว่าคนอื่น
เออ ใช่ค่ะ
อืม
ครับครับ
แต่ว่าในเมืองเชียงใหม่ก็ดูจากร้านขายรถแล้วเนี่ย เรามีการไปตรวจสอบเอารูปเอาภาพไปให้ดูไหมคะ
ก็วันนี้ก็เริ่มเริ่มแจกแจกแจกใบปลิวแล้วครับแจกใบปลิวตามหารถแล้วครับ
อืม
แจกใบปลิวตามหารถแล้วก็มีเงินรางวัลนำจับครับเริ่มเอาใบปลิวแจกตามตามเชียงใหม่แล้วครับเริ่มเออก็ขอขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ทางเชียงใหม่อะครับช่วยรวบรวมแบบเออคนที่เล่นรถโบราณคลาสสิกอะไรเงี้ยครับช่วย
อืม
ค่ะ
นำใบปลิวไปแจกทั่วเชียงใหม่อะครับ
ครับ
อืมรางวัลนำจับเท่าไหร่คะเนี่ย
แต่ตามร้านตามร้านตามเออห้าหมื่นบาทครับ
ห้าหมื่น บาทสำหรับคนที่ชี้เบาะแสทำให้นำไปสู่การจับกุมเอารถมาคืนได้
ครับผมใช่ครับ
อืม
เพราะว่าพวกผมก็รออยู่เชียงใหม่เนี่ยครับเพราะว่าก็กล่าวว่าถ้าไม่ได้เรื่องไงผมก็จะตามถึงที่สุดนะครับไม่ยังไม่กลับบ้านนะครับ
อืม
อืมก็คือเจ้าของที่คุณฝรั่งนี่ก็คือยังไม่กลับเลย
หมดสนุกเลยนะอย่างเงี้ย
ยังไม่ยอมกลับ บอกยังไงก็ต้องตามหารถให้ได้
ไม่กลับครับไม่กลับครับ
ค่ะ
ไม่กลับครับเพราะว่ามาก็มาด้วยกันครับกลับก็ต้องกลับพร้อมกันครับ
ครับ
อืมแล้วแบบนี้เนี่ยชาวต่างชาติเขา
อืม
เอารถมาเองหรือว่าเป็นเป็นรถในประเทศไทยที่เขามาขี่อะคะ
เอ่อรถรถที่ซื้อในเมืองไทยครับซื้อในเมืองไทยเพราะว่าฝรั่งนี่เขาทำงานอยู่ที่เอ่ออังกฤษนะครับสามเดือนแล้วก็กลับมาเที่ยวบ้านเราสามเดือนครับ
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
เขาจะมาอย่างนี้ตลอดครับใช่ครับ
อ๋อครับ
ก็เลยซื้อรถเอาไว้เป็นเป็นแก๊งกันมา
ใช่ครับ
ขี่มาจากพัทยานี่ไม่ใช่ง่ายๆนะเพราะว่าแลมเบต้ามันบิดแรงๆไม่ได้ใช่ไหมคะ
อืม จากพัทยามาเชียงใหม่เนี่ย
ครับผม
ก็ต้องค่อยๆขับกันมาเป็นกลุ่มสวยใช่ค่ะ
มันเป็นรถโบราณด้วยอืม ครับ
ฉันเคยซ้อนที่หนึ่งติดใจเหมือนกัน
ครับผม
อืม
อ้าวแล้วทางเจ้าหน้าที่เขาว่ายังไงกันบ้างคะ
ก็ตอนนี้เขาก็อยู่เอ่อในขั้นตอนการดำเนินการนะครับก็คือเขาเก็บข้อมูลอยู่ครับคือเขาก็ยังไม่บอกอะไรมากเพราะว่ามันเกี่ยวกับรูปคดีด้วยอะไรด้วยครับ
อืม
ก็คือว่าทางเราก็คือว่าเขาก็แจ้งว่าให้ใจเย็นๆรออะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับผม
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็ผู้ผู้ใหญ่ที่ผู้ใหญ่ที่เชียงใหม่ก็ก็ดูแลช่วยช่วยช่วยเยอะครับช่วยตามช่วยอะไรเยอะครับ
นี่ อืม
ครับ
ก็เพิ่งเกิดเมื่อวันที่
ครับผม
ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม
อืม
ก็คงต้องขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ทำงานกันสักครู่หนึ่ง
ใช่ครับ
ครับ
นะคะ
ครับผม
อืม แต่
อืม
กลุ่มที่โดนอย่างงี้อาจจะตามง่ายหน่อย
อ่ะเดี๋ยวเราช่วยแชร์อีกทีนึงเนาะ
เพราะว่าจะต้องมีกลุ่มที่เล่นรถพวกนี้แล้วก็อา
โดยเฉพาะ
นะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เวลาไปเห็นที่ไหนยังไงมันก็จะจำได้
อืม
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นเป็นเอกลักษณ์ด้วยไม่เหมือนรถมอเตอร์ไซค์ธรรมดาทั่วไปนะ
ครับ นะไม่ใช่รถรถตลาด อันนั้นรถตลาด
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับ ครับ
แล้วทางชาวต่างชาติเองเขาว่ายังไงบ้างคะคุณแทนทัศน์
อืม
คือตอนแรกเขาก็ ห่อห่อกระเป๋าหนีกลับอะไรเงี้ยก็ไปตามกลับมาอะไรเงี้ยครับเขาก็เสียใจ
อ
อืมอื
ครับ
ืม
เขาก็เสียใจมากอะไรเงี้ยคือเขาตั้งใจตั้งคือเขาตั้งใจตั้งใจจะบินบินจากอังกฤษเพื่อเพื่อมาเที่ยวงานเนี้ยครับงานที่
ม อ๋อครับ
ค่ะ
เชียงใหม่เนี่ยครับแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเขาก็แบบเสียใจอะไรเงี้ยครับก็คือ
อืม
ก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับแต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาก็
ครับ
ดีดีใจครับที่ที่ทุกคนอะไรเงี้ยครับที่แบบมีแบบให้ความร่วมมือช่วยช่วยเขาอะไรเงี้ยครับ
เออช่วยกันตามหาครับ
อืม
ช่วยกันตามหาช่วยกันแชร์ช่วยกันแบบ ช่วยกันหาช่วยกันเก็บข้อมูลอะไรเงี้ยครับเขาก็
ครับ
ค่ะ
ดีใจเขาบอกว่าเขาเขาเสียใจแต่ว่าเขาก็ดีส่วนหนึ่งเขาก็ดีใจที่แบบว่าเออคือไม่ไม่มีใครทิ้งเขาอะไรเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
อันนี้เขานั่งดูอยู่ด้วยไหมคะ
ใช่ครับ อ๋อไม่ไม่ไม่ได้อยู่ด้วยไม่ได้อยู่ด้วยครับเขา
อื
ครับ
อยู่ห้องครับหลับไปแล้วครับ
ม
อืมครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงตื่นเช้ามาก็
ครับ
ก็ช่วยกันเป็นกำลังใจกันหน่อย
คุณแทนไทย ถ่ายรูปหน้าจอนี้ไหมเขาเลยว่าเดี๋ยวเราจะเอาภาพนี้นะคะไปโพสต์ใน
นะ ครับ อืม
Facebook เครือข่ายระวังภัยด้วยยังไงเดี๋ยวจะช่วย
ครับ
ครับ
แจ้งให้เครือข่ายที่เชียงใหม่แล้วก็กลุ่มคนเล่นรถคลาสสิกช่วยกันดูอีกทีนะ
ครับ
อืม
คะ
ครับผมฝากด้วยครับ
ครับ
ได้ค่ะขอให้ได้รถคืนไวๆค่ะ
ขอบคุณครับครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อา ก็เป็น ยังไงก็ถ้าใครที่เอาไปเนี่ย อย่าลืมนึกถึงเรื่องของชื่อเสียงประเทศไทยด้วย
อืม
นะครับ เพราะว่าคนที่รถหายไปเนี่ยแหมเป็นชาวต่างชาติ ชาวอังกฤษเนี่ย
ค่ะ
แต่เขาเองเขาก็ไม่ได้หวังว่าแบบ โอ้ แบบมาถึงแล้วก็มาโดนขโมยไปนะ อย่างงี้เสียความรู้สึกเปล่าๆใครใครเอาไปเนี่ยนะครับ
เขาอุตส่าห์มาเที่ยวต้องสามเดือนเนี่ย
แล้วดูรายการอยู่ รู้จักคนที่เอาไปเนี่ย เอามาคืนเขาเถอะครับ ยังไงก็ชื่อเสียงประเทศไทยนะ
เขา อืม อาจจะไม่เอาเรื่องก็ได้ถ้าเอามาคืนธรรมดานะ
อา เอามาจอดไว้หน้าที่เอาไปเนี่ย
ใช่ค่ะ ไม่อย่างนั้นอาจจะถูกดำเนินคดีเป็นเรื่องเป็นราวติดคุกขึ้นมาก็ได้นะคะหรือว่าใครที่รู้ว่าคนไหนเอาไปเห็นแวบๆเห็นผ่านๆหรือเห็นจอดอยู่ในบ้านใคร
นะครับ อืม เอาชี้เบาะแสกันหน่อย
คิดว่าใช่ มีรางวัลนำจับ ห้าหมื่น บาทเลยนะคะ
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวเราไปพักสักครู่หนึ่งไหมคะ
ครับ
ช่วงหน้าพากลับมาดูมีคลิปหนึ่งน่านำเสนอเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมกำลังเกิดข้อคำถามกันระหว่างประชาชนกับตำรวจนะ ว่า ดิฉันเป็นประชาชนถ่ายคลิปคุณตำรวจได้ไหมครับ
อ่า
เออ
เพราะว่าตอนหลังๆเนี่ยรู้สึกคุณตำรวจเนี่ยจะอารมณ์หงุดหงิดทุกครั้งที่โดนประชาชนเนี่ยเอากล้องไปถ่ายแต่วันนั้นเนี่ยผมจำได้แม่นยำมากผบตรพูดเอง
ถ่ายคลิปอื ม ค่ะ
ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยถ่ายมาเลยถ้าตำรวจที่ทำกระทำผิดนะตำรวจก็สามารถถ่ายประชาชนได้เหมือนกันเพราะว่าวันนั้นตอนนั้นมีเรื่องของเล่นไลน์ในรถอ่าตำรวจก็แอบถ่าย
ถูกต้อง เออ นั่นแหละนะคะโดนถ่ายกันทั้งคู่เดี๋ยวพาไปดูคลิปในช่วงหน้านะคะว่าใครถ่ายใครแล้วก็เป็นเรื่องยังไงบ้างค่ะ
นะ ครับ